ในคลิปนี้เราจะมีหน้า draft เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นการออกของเป็นสายไฮบริดก็คือมีสายแท้งบวกกับ damage ที่ทำให้เราปิดตัวละครฝั่งตรงข้ามได้ อีกทั้งตัวละครตัวนี้นะครับยังเป็นตัวแทบจะเป็น meta ใน offlane สามารถหยิบได้แทบจะทุกเกมเลยนะแต่ต้องดู draft กันอีกทีนะ แต่ว่าเทพ solo rank มากครับผม Goldentermgame สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @goldentermgame หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม การเลือกหรือว่าการ pick ใน rank นะครับ solo lane หรือว่า solo rank เนี่ย เราก็จะดู carry mage นะครับ แล้วก็ถ้าบาร์ก็เปิดมาก่อนเป็นคลิกแนกอย่างเงี้ยริคเตอร์รับสบายสบายแล้วเราก็มาดูว่า offlane น่ะเราจะเจอตัวอะไรแต่จริงๆพอจะมีที่เขาหยิบมาเป็นชาร์ลอตมีลิปโป้บ้าง มีมูลาดที่แบบเราไม่สามารถขัดได้แต่ว่าเพื่อนขัดได้นะเป็นโตโร่อะไรอย่างงี้เราก็มาดูสุดท้ายครับเขาจะพลิกมาเป็นตัวอะไรนะครับผม สรุปแล้วเป็นเวเลสนะก็ เราเข้าได้ทั้งคลิกแนกเราสู้เลนกับเวเลสไหวนะครับ อันนี้คือง่ายและข้างในเกมเราก็แค่ไปล้วงพวก mage carry หรือว่าใน fight เข้าดีๆให้เพื่อนยิงแค่นั้นเลย วันนี้มีเพื่อนๆขอให้เล่นริกเตอร์เข้ามาแต่จริงๆริกเตอร์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะลงบ่อยอยู่แล้ว แต่อาจจะเน้นไปทางฮานะครับบวกสาระด้วยเนาะนิดนึง นะครับวันนี้ก็เอาแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ สายมีเกาะไฟ มีไกอาร์ standard แล้วก็ความแรงเลยนะครับ จะเป็นแบบสายไฮบริดหน่อย damage บ้าง ถึกบ้างนะครับ ประมาณนี้ ริกเตอร์ในเกมนี้เราชนกับเวเลสได้สบายๆนะครับ อาจจะมี โดน skill 1 skill 2บ้างสำหรับเวเลสนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เป็นไรนะสำหรับริกเตอร์ เผื่อเพื่อนปิดไม่ได้ครับ rune สำหรับริกเตอร์ผมนะครับ บางเกมก็ใส่เป็นห้อย cri บ้าง บางเกม ก็ใส่เป็นเจาะร้อยบ้างนะครับ แล้วแต่เกม แต่ส่วนใหญ่ผมจะใส่ห้อย cri ไว้นะ มาครับเวเลสไม่ต้องออกตัดเลือดนะเพื่อนๆ คือถ้ายุคนี้ offlane น่ะดูว่า ในเลนน่ะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ออกตัดเลือดได้ แต่ถ้า อยากเล่น fight 5ผมคิดว่าไปเป็น Dementia หรือว่าดาบถึกดีกว่าเนาะถ้าในยุคนี้นะครับ อ๋อจะต่างจากแบบ2ซีซั่นก่อนก็อาจจะมีตัดเลือดในเลนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นดาบถึกกันแทบจะหมดแล้วนะ นี่เราเคลียร์ก่อนเดินก่อนนะครับเราก็มาแอพิโซวอลกอนเลยครับมายึด พื้นที่ไว้ ใครได้มาก่อนนะตรงนี้จะเกมนำ ชุดตัวเกมนิดนึงเลยนะ ก็ได้ damage จากมังกรแหละ
邪悪な心が
แต่เขาไม่มานี่ก็ น่าจะไปเข้าว้าว
体ごと
มาว่ะ
我が艦補機の生の戦争
burst เวเลครับเวเลส
ますます
ถามว่าตัวมันถึกไหมถึกครับแต่โดน burst ยังไงก็ตายอยู่ดีครับ
刀はもう抜いている。
โอ้เวทฟ้าขึ้นมารับทันด้วยครับ
補機の力。
เราไปรับ wave กันต่อ ดาบแม่น้ำจะทำให้เราสะบัดได้ด้วยนะครับสำหรับกดท่า2นะ รีเทเล มันจะแบบ stun นิดนึงอะ งัดหนึ่ง เอาแบบตอดๆนะครับแล้วเราก็รี skill หนึ่งใหม่
降臨。
โอเค ulti เพิ่งมาพอดีเนาะ
刀はもう抜いている。
ขอทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ ริกเตอร์ offlane ทุกตัว <coughs> เล่นให้ดี เล่นให้ดีใช่ไหมกะ damage ให้ถูก เล่นเยอะๆเข้าไว้นะครับ ถามว่าเชิงเล่นยังไงเล่นใน rank ที่
補機のせいは長寿とともに孤独をもたらした。
เราไม่เคยเล่นมาก่อนสมมติว่าณตอนนี้เพื่อนๆสูงสุด 10 ดาว
何年もの間、
ขยันเล่น
傍らにいてくれたのは神だけだ。
ไม่ต้องขยันซะแบบโหตะบี้ตะบันนะครับ พยายามเล่นก็พอพยายามเล่นแบบไม่โยนแล้วฝีมือจะขึ้นไปเองนะครับอันนี้ก็มีเพื่อนถามเข้ามาเนาะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
บางวันฟอร์มผมก็ตกนะครับ แล้วก็ต้องแก้แบบแก้หลายเกมเลย ถึงจะนิ่งนะครับในวันนั้น มันมีกันอยู่แล้วแหละคนฟอร์มตกนะครับอีกวันหนึ่งเทพหรืออีกวันหนึ่งแบบฟอร์มตก
邪悪な心があると、完歩機のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
rune พลังแฝงผมขึ้นไว้หน้าคลิปนะครับ
神よ、力を。
ตอดไปเลยนะครับ
刀はもう抜いている。
โอ้เล่น offlane รัวๆข้อดีของริกเตอร์โดนต้อมเลนอะรับเลน ไม่ตายง่ายแล้วกันเราพูดอย่างนี้ไม่ตายง่ายแล้วกันแต่มีโอกาสตายนะครับ เช็คไปไม่มีอะไรก็ เอาปูตรงนี้ครับ
完歩機のせいのために人々が殺し合って、
เห็นว่ามันแค่62 บาท
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
62 โกนะครับแต่ว่าได้เรื่อยๆ offlane จะนำเงินจะนำ experience จะนำนะครับเรื่องของเลเวลความต่างมันจะเห็นได้ชัดเลยถ้าเรื่อยๆ
決闘の
เคลียร์เลนช้าหน่อยครับริคเตอร์ อันนี้ตายครับ
神、
งัด
氷。の力よ。
รู้ คำนวณ damage แค่นั้นเลย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろう。
ฮีโร่ทุกตัวที่แบบเราต้องเล่นเนี่ยครับขอแค่แบบรู้
すべてを切るまで。
damage ว่าเราออก ของอันนี้ ulti เราประมาณไหนนะครับ ulti ถ้าเราเดินตามจะตายไหม ตอดก็พอครับอ้าวเพื่อน ผมแค่หยอกๆเฉยๆชิป โหนี่ตายครับ ปล่อยเลย ผมเอาโอฟมาด้วยนะครับโอฟแต่ว่าไม่กดเราไปกดในไฟหน้าดีกว่าเมื่อกี้เราตายแน่นอน 100% อยู่แล้วนะครับ จากการตายด้านบนก็เสียป้อมไปเลยครับ
我がカンホキの性の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ดีมิดิเชอร์ อ้าวแล้วเราอยู่ตรงพุ่มหญ้าด้วยครับรอ
刀はもう抜いている。
skill หนึ่งเหมือนเดิมงัดหนึ่งโอ้ไม่ได้งัด
刀はもう抜いている。
เป็นดาบ พื้นดินนะจ๊ะแต่ก็ตายอยู่เลยครับ ไม่ต้องออกตัดเลือดในช่วงต้นเกมผมคิดว่า damage ริกเตอร์ก็ฆ่าเวเลสได้นะครับ แต่ถ้าเรื่องของกลางเกมหัวออกของถึกมากเกินไปนู่นนี่นั่นไม่ได้แล้วนะครับเราไปเล่นใน fight แทน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นึกว่าจะเดินมาทางนี้แต่ก็อาจจะยิง creep ตรงนี้เพื่อฟาร์มนะครับเอลสุ
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
ว่าจะปล่อยให้ creep เข้าแหละแต่เขาก็มากัน โอเคเสียติอย่างนี้เรามีโอกาสเข้าอีกทีหนึ่งครับ กันไม่ทันด้วย ไปดีกว่าครับสองนัดเราไม่อยู่แล้วเวเลสวิ่งมา
刀はもう抜いている。
จะเอาสุดแล้วเหมือนจะมาด้วยนะครับเนี่ย
いいぞ。
สอง
よし。
ตายครับ trick กด2จะทำให้ damage มันแรงขึ้นนะครับถามว่าเราไม่ได้ออก damage ล้วน เหมือนที่ผมเคยทำคลิปแบบฮาๆแบบโห damage แทงทีเดียวตายอะไรอย่างงี้เนาะ
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらす。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
สามารถทำได้เหมือน เฮ้ยนี่ไงโอบ
ふふ。
ดีบิดิเชอร์
和の刀はさや
เราพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ดีกว่านะครับ
神は眠りに
2แล้วงัด2แล้ว skill 1หรือไม่ต้องอยู่ในพื้นที่พุ่มหญ้าพื้นที่น้ำก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆใช้ได้ ทุกสภาพสถานการณ์เลย
にいくつ頭があろうと、
ดาบดินดาบน้ำ
を切る。
ดาบหญ้าได้หมดนะครับกด skill 2แล้วงัดเลย ถ้าอยาก burst ให้ตายเลยนะครับ เราจะเล่นแบบน่ารำคาญหน่อยงัดไป ขอหาตัว damage ครับแทงเราไม่สนใจแล้ว2
神、氷。
นี่ตายครับ
An enemy has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
8 นาทีผมว่าเอา Dark Slayer ดีกว่าครับ
カンホキのせいのために 人々が殺し合って。
support เขาติดแล้ว เอา Dark Slayer ดีกว่า
神の望んだ興行だとでも言うのか。
มา ถ้าปกติแล้วเนี่ยออกเกาะไฟออก Temperature เสร็จใช่ไหมเพื่อนๆ ผมก็จะไปออก ไม่เกาะสะท้อนก็ออกกันเวทสักชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นลิเลียนา พกแรงแหละ
邪悪な心があると、
แต่เราจะบิวไปสาย damage เลยก็ได้นะครับ
乗っ取られてしまうぞ。
ขึ้นอย่างนี้ ขึ้นตามผมนะเพื่อนๆ ขึ้นเป็น belt นะครับ
我がカンホキの武士の戦闘意欲はますます増え。
You have defeated
抜いている。
ใช้ดีๆ skill 2 กับ trick อะไรของมันก็แล้วแต่ในตัวของ Riktor นะครับใช้ดีๆ
我が刀は定め。
คือบาง fight เราอาจจะไม่ได้ burst เพราะ
神は眠る。
fight ใหญ่เนี่ย ผมใช้ skill 2เนี่ยเอาไว้กัน damage ซะมากกว่า แต่ถ้า เน้น burst เขาหลุดมาตัวเดียวเราดักได้ก็ใช้ skill 2 trick แบบ
これは通り すがりの武士に過ぎないがな。
damage burst ทีเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ
Your team has destroyed a tower.
มันตินำเลยครับ <laughs> เห็นแล้วติ ช่วงนี้ผม อัพเลเวลพอ 12 เนี่ยผมชอบไปอัพ skill 1ไม่ก็ skill 2
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ก่อนไม่เคยเป็นเลยนะ
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ขึ้นเป็นไกอาร์ Standard นะครับ
เคลียร์เลนก่อน
เวทตัวเดียวผมว่าไกอาร์ Standard กับริกเตอร์ เป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะเพื่อน
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ๆออกเลยครับ
すべてを切るまで。
มันจะเด้ง HP ให้ มันจะเด้ง HP ให้ แล้วก็เดินไวด้วยครับไกอาร์ Standard ก็มีเลือดด้วยนะครับ เหมาะกับแท้งแหละ พูดง่ายๆเหมาะ fighter เหมาะกับ tank ไกอาร์ Standard
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
เขาเคลียร์เลนด้านบนเผื่อเขาเดินตัดที่แม่น้ำผมก็มารอดักไว้แต่ว่า ไม่มาครับ เราต้องเคลียร์ creep ก็ นั่นแหละ มาเรื่องของไกอาร์ Standard ปุ๊บ ขึ้นดาบแดงเลยนะครับผม
これは通りすがりの武士に過ぎないがな。
ตอนแรกว่าจะขึ้นห้อยไว้ด้วยเอาแค่ belt ของกันเวทของครึ่งกลางๆนั่นแหละ ว่าเอาเต็มไปเลยก็ดีนะครับ ใน fight แล้วก็เด้ง HP รัวๆ
ของเราถูกโจมตี Tower has been destroyed.
ตายเลยครับเนี่ย ไม่ใช่ใคร
カンホキの力よ。
น่าจะไม่ลงนะครับตัวนี้ ไม่ลงไม่ลง ดาบถึงเวลากดจะให้จะขอโทษที <laughs> จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ สโลด้วย
刀はもう抜いている。
เขาจะเขียนมีเขียนไว้อยู่นะ ถ้าเรากดใช้ skill โดนตัวแรกมันจะ slow นะครับ คือถ้าผมรีบ burst อะรีบ burst 1 2 ครั้งไปเลยในครั้งแรกที่เราตามคลิกแน็กอะ
棺桶の生は長寿とともに孤独をもたらす。
เขาน่าจะไม่ตายนะครับเราก็
何年もの間、
ใช้แบบ1 ครั้งแรกไปก่อนแล้วก็รอดาบเรา
傍らにいてくれたのは神だ。
cooldown อีกทีนะฮะ ถ้าจะรีบ burst แบบนี้ก็รีบเคลียร์
いざ、決闘の時。ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
เดินมาสุดขอบจอแต่ผมว่า
すべてを。
น่าจะเห็นว่ะ วิ ชิบหายเลย ว่าแล้วมันเห็นนะครับ เรียบร้อย ถ้าไม่เห็นน่ะน่าจะไม่มาเยอะขนาดนี้
せよ。
ใจเย็นเพื่อนจะถึงโอ้ ได้ เลือดน้อยแบบนี้ไม่มีคำว่าถอยครึ่งหลอดดับวีคเรียบร้อยครับ แล้วก็ดู
邪悪な心がある。
skill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเขามี
棺桶のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
อะไรที่ทำให้หนีเราเนี่ย กี่ skill เราจะได้กะถูกเราจะได้ตามได้เรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับคลิกแน็กกันแหละที่ผมโดดเข้าไปครั้งแรกก็รอ skill หนึ่งเหมือนเดิม
刀はもう抜いている。
ตัวเทพนะตัวเทพไต่แรงเลยนะครับในซีซั่นนี้เหมือนกัน
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。棺桶の力よ。
13 นาทีกับตรงนี้14 นาทีครับ1 นาทีนี้ ต้องทำอะไรสักอย่างผมมีสูตรซูมแต่ว่า
棺桶のせいのために人々がこうし合った。
น่าจะไม่รอดแล้วคลิก
これが神の望みの衝動だとでも言うのか。
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องเข้าสุด สุดบ่อ ถอยไปก่อนเพื่อน หมดแล้วป่ะ งัด โอเค ทั้งสองทีมนะครับก็ตีแทง <laughs> ตีแทงทั้งสองทีมเลย ระยะไม่ถึงชิบหายแล้ว อุ้ยนี่ชิปจริง ดาบแดงปุ๊บ ถ้าอยากได้แรงสเปียร์โบเคนนะครับแต่ว่า late game ละ
ヤマタノオロチにいくつ頭神、氷。
ดาบถึกครับลูกชาย ของรักของดีในแพทช์นี้ แหม่ เลยขึ้นเกาะเกิดซะหน่อย ว่าจะขึ้นของแรงซะด้วย เปิดเพื่อนโอเคตาย บัง เผื่อไวโอยืนโดนครับเดี๋ยวต้องไปรีอีก เสียเวลา แล้วโดนก็ไม่ค่อยเจ็บมากแต่มันก็เจ็บแหละ
棺桶のせいは長寿とともに孤独。
ตายนะครับเชื่อไหม ตายเอลสูเลือดมานี่ตาย
力を。
วิกูก็ตาย
Defeated an enemy.
ได้เพื่อน
You have been defeated.
carry มันตายแล้ว เอาก๊อตเอาก๊อตเอาก๊อต ถ้าใน rank ประมาณนี้นะเพื่อนเราได้ carry เนี้ย หรือว่าป่าเราอยู่เราได้ carry ไปแล้วฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่มี ตัวแบกในเรื่องของ damage นะครับเพื่อนก็เลือกเปิด God Slayer เลย
この力で
มันขึ้นอยู่กับตัวฮีโร่ด้วยนะครับคิกแนกมันเป็นตัวที่ burst
我が棺桶の生の戦闘意欲がますます強くなって
นู่นนี่นั่นพวกนาคอสตัวพวกไวๆคีล่ามันทำเลนอะไรเงี้ยเขาจะแยกไปทำเลนก่อน เราอาจจะไม่ได้ God ง่ายๆนะครับแต่ในเรื่องของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแล้ว ยากยากเนี่ย
見せよう。
ถามว่าเขาเข้ามาแบบทรงๆได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าปลาหมึกอะตอนที่ผมเข้าไปเล่นกับเอลซูอะคือปลาหมึกเขาใช้ ulti ไปแล้วนะที่ผมบอกว่ามันยากก็คือไม่มีใครมาเช็คครับเข้ามาเช็คก็แบบต้องเสีย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เราตายไปก่อนแล้วได้ God Slayer เราจะไม่มีสายฟ้าแป๊บๆนะครับเหมือนชาวบ้าน
Your team has destroyed a tower.
รอหาเลยครับว่าจะเล่นยังไงดี
棺桶の生のために人々が
อ้าวได้ด้วย ป้อมก่อนเพื่อน
神の望んだ東京だった。
คนนะ เอานี้ก่อนก็ได้ เอาป้อมเลยเพื่อน เมลออฟเป็น
力はもう抜いている。
โอเค แล้วสังเกตในคลิปนะครับผมอ่ะ จะไม่ค่อยออก เกาะเกิดสักเท่าไหร่เนาะในซีซั่นนี้นะครับผมเอาเป็นถ้าเป็นใน offlane เนี่ยผมก็จะสับของพวกกด Diminisher สับของเสร็จเป็นเกาะเกิดเป็นพวกโอ๊บเป็นพวก เคียวอะไรอย่างนี้นะ ขอลองฝึกกันดูมันจะทำให้เราเล่น rank สนุกขึ้นด้วยนะครับผมในเรื่องของการสับของนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับริคเตอร์ใน patch นี้ผมคิดว่าเป็นตัวไต่ rank ที่โคตรดีเลยนะครับในซีซั่นนี้ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวท่านลาไปก่อนนะครับผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม